เสียงใคร อืม ทำไงดี เธอลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่าฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ ถ้าพ่อรู้ ว่าทำโทรศัพท์หายไปต้องว่าฉันแน่ๆเลย ลองนึกให้ดีสิว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไร เอาอย่างนี้ลองใช้เครื่องฉันโทรเข้าดูไหม เผื่อจะมีใครเก็บไว้ถ้าเขาเก็บได้แล้วไม่ยอมคืนล่ะ ลองก่อนเถอะคืนไม่คืนค่อยว่ากัน ตูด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  ค่ะ รับแล้วรับแล้วพูดดีๆนะถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนเออฉันเป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่อง นี้ค่ะค่ะช่วยเอาโทรศัพท์มาคืนหน่อยได้ไหมคะค่ะหรืออยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวฉันไปเอาเองค่ะ นี่คุณไม่พูดทางอื่นเลยเหรอค่ะ นี่อย่ามากวนใจกวนฉันนะ ใจเย็นๆสิ เออตุบ กรุบกรุบ ดันกิ้งเข้าไปซะได้ พัง เป็นอะไรเหรอ อึบอึบอยู่นี่ไง ว่าเจอแล้วดีใจจัง ว่าแต่เมื่อกี้ใครคุยกับเธอ เอ๊ะกลืดกลืด กรีด